สวัสดีครับ ก็ยามเช้าๆสวัสดียามเช้าๆนะครับ อยู่กับป๋า หลังบ้านนะครับ ก็ ให้อาหารเป็ดไก่นะครับ ธรรมชาติธรรมชาติ นี่เลย <laughs> ก็ อยู่ด้วยกันอย่างนี้นะครับ ทุกเช้านะครับกิจวัตรประจำวันของป๋าเสนะครับ เป็นสวนหลังบ้านนะครับ หลังบ้านก็พื้นที่ก็ประมาณ1 ไร่นะครับ นี่ก็พยายาม อยู่ในช่วงปรับภูมิทัศน์เพราะว่า ต้องดูทางน้ำออกทางน้ำเข้าด้วยนะครับเพราะว่า ก็มีผลกลัวกำแพงล้มนะครับ ทำกำแพงใหม่ ก็มีหลากหลายนะครับสายพันธุ์นะครับใครที่สนใจก็ขอแบ่งกันได้นะครับหรือแลกเปลี่ยนกันนะครับท่านมี ไก่ประเภทไหนอยากได้แบบไหนกับ ทางผมนะครับ ก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับของเรานะครับแลกเปลี่ยนกันนะครับ ปลาก็มีนะครับ เดี๋ยวอีกสักประมาณไม่เกิน1 ปีนะครับผมก็ใครที่มาเยี่ยมมายามครับก็จะ ได้ปลาไปกลับไปทานด้วยนะครับก็มีปลาทับทิมปลานิลปลาในปลาตะเพียนโอ้หลากหลายนะครับ อันนี้บ่อนี้ก็มีปลาช่อนก็มีนะครับผมบ่อนี้ ความลึกผมก็ไม่ได้ทำได้ลึกมากนะครับ ไม่ได้ลึกมากนะครับ นี่ฮะ ก็ได้ทำกำแพงไว้หมดแล้วนะครับอันนี้เป็นบ่อกบนะครับมีทั้งกบด้วย กบก็กำลังปล่อยแบบธรรมชาตินะครับ ทุกอย่างผมจะเน้นธรรมชาติไม่ใช้พวกสารเคมีนะครับผม ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ปลาก็เวลาคนเดินเข้ามาก็วิ่งหาเลยครับหิว บ่อนี้ปลานิลเยอะ มีทั้งต้นเพกาลิ้นฟ้านะครับ มีทั้งไผ่ซางหม่นนะครับเป็นไผ่ซางหม่นนะครับปลูกไว้ใช้ลำนะครับ ทำ แค่ ทำสารพัดประโยชน์นะครับ ไผ่ซางหม่นก็โอเคนะครับกินหน่อก็อร่อยนะครับ ทั้งลิ้นจี่นะครับเอาลงลิ้นจี่ลงแล้วนะฮะลิ้นจี่ แล้วก็เงาะพวกเงาะพวกลำดุงลำไยทุเรียนนะครับปลูกไว้หมดแล้วนะครับเป็น อาณาเขตที่เรา เน้นธรรมชาติเราจะไม่ใช้สารเคมีใดๆนะครับใช้แต่อินทรีย์อย่างเดียวนะครับผม ไก่ก็ เป็นไก่ผสมนะครับแรกๆก็เป็นไก่แจ้ผมชอบไก่แจ้เลยเลี้ยงไก่แจ้ไว้แล้วก็ไก่พวกไก่ดำนะครับหรือไก่พวกขนกลับเขาเรียกไก่อะไรโปแลนด์ไก่อะไรพวกนี้นะฮะผมชอบสไตล์นี้ครับแต่ เลยไม่ค่อยมีเวลาดูแยกกันนะครับเลยปล่อยใส่กันมันก็ทับกันไปทั่วมั่วซั่วเลยครับ <laughs> ก็ในช่วง ก่อนปีใหม่มาก็ตายนะครับตายเกือบหมดเลยเป็นโรค ภาษาบ้านๆก็โรคอะไรติดต่อโรคหาโรคอะไรนี่แหละฮะ ก็ การ ให้กินก็เน้นลำนะครับเน้นลำอย่างเดียวนะครับ ให้กินลำกินอะไรอันนี้ เป็ดบาหลีนะครับ ได้ลูกมาแล้ว นะครับอันนี้พ่อพันธุ์มัน ไม่สวยครับแต่ลูกให้ลูกออกมาสวยมุกโตดีครับ นี่ตัวเมีย นี่ฮะสีขาวหมดเลยครับขาวนวลหมดเลยครับไม่มีดำแทรกเลยนะครับ อันนี้เจ้าเบิ้ม สองตัวเป็นตัวผู้นะครับมีตัวเมียตัวเดียว ไก่งวงนะครับ พ่อพันธุ์ เนี่ยมันผสมออกมาอย่างนี้นะครับก็ให้มันโตๆหน่อยแล้วก็ สองตัวหม้อนะครับก็พอดี กินแต่ละทีนี่ต้องสองตัว <laughs> เหมาะสำหรับย่างนะครับย่างอร่อยมาก หรือต้มแล้ว สองตัวเลยพอดีอร่อยนะครับ นี่ก็แตกสายพันธุ์มาแล้วนะครับ มีเยอะนะครับไก่ต๊อกก็ออกไปนะครับอันนั้นไก่สวยงามนะครับอันนี้ บัลลังก์ป่า พักผ่อนนะครับยามเช้ายามเย็นยามบ่ายนะครับอากาศเย็นร่มรื่นดี ฟังเสียงกบเสียง เขียดเสียงอึ่งมีหมดนะครับผมปล่อยไว้นี่หมดแล้วไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่า แต่ก็น่ารอดนะครับ นี่นะครับปลาดุกคอกก็มีนะครับปลา ช่อนนะฮะอันนี้ปลาแดงๆนะปลาทับทิมนะครับปลาทับทิมเยอะมากเลย กินเก่งนะปลาทับทิมนะ โตไวกว่าเพื่อนเลยครับ เป็นหอยเชอรี่นะฮะหอยเชอรี่แบบ สีทองอะไรประมาณนี้ครับผมหอยเชอรี่หอย เชอรี่นะครับส่วนมากจะเป็นหอยเชอรี่ ขยายพันธุ์เยอะแล้วก็หอยขมก็มีนะครับหอยขม บรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้ครับทุเรียนครับมุมทุเรียนอยู่นู่นนะครับเนี่ย อันตรงนั้นคือทุเรียนนะครับ แล้วก็อันนั้นอกล่อง กล้วยหอมต่างๆอันนี้ก็ทุเรียนนะครับ อันนี้พวกเป็นไผ่สร้างมนนะครับเป็นไผ่สร้างมนใช้ลำนะครับปลูกได้2 ปีเข้านี่นะครับใช้ลำไป1ชุดแล้วนะครับ ก็คือตัดใช้ลำนะครับไปรอบนึงแล้วนะฮะ ตัดใช้ลำทำตะแคร่ทำ คอกไก่คอกเล้าล้อมรั้วล้อมอะไรต่างๆนะครับ ก็เนื้อมันหนาดีนะครับไม่ค่อยมีแขนงนะครับผมตัดง่ายใช้ง่ายนะครับ ลำตรงใหญ่นะ ครับ ก็เหมาะสำหรับใช้งาน นะครับใครผ่านมาก็เยี่ยมชมได้นะครับ ก็ ทำไว้นะครับเผื่อ เกษียณตัวเองมาก็จะได้ ไม่ใช่เกษียณราชการ <laughs> อยากมาอยู่บ้านงานจากงานประจำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีที่ทำกินไว้รอนะครับผมก็ไม่ต้อง รอออกมาแล้วมาทำมันไม่ทันนะครับต้องทำไว้ก่อนนะครับ มีเวลาวันเดียววันอาทิตย์ก็ให้พ่อช่วยดูนะครับ ก็เลี้ยงอย่างนี้นะครับ ดีกว่าไม่มีอะไรก็เหงานะฮะคนแก่เนาะ ถ้าทำอย่างนี้ก็มีทำ คนทำไว้ก็มีออกกำลังกายก็ได้ออกกำลังกายนะฮะ ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับ ก็ไม่ได้เน้นไว้ขายนะครับเน้นไว้เลี้ยงชม มี ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมาก็พอได้มีติดไม้ติดมือฝากกับบ้านหรือทำอาหาร ให้กันกินนะครับ ต่อไปอนาคตก็จะทำให้มันดีๆนะฮะ พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ มาเสียไงทำกระต๊อบน้อยนะครับ ในอนาคตก็จะถมบ่อนั้นครับจะถมบ่อนั้นก็จะเป็นแหล่งปาร์ตี้ <laughs> ก็ให้ลดลงมาได้แล้วก็ทำเป็น คล้ายๆแบบ เป็นโซนให้มีที่พักผ่อนนั่งกินชิวๆอะไรประมาณนี้นะครับ กินข้าวทานข้าวอะไรกันนะครับ ก็มีเท่านั้นครับ ชีวิต ของคนเรานะครับแก่ตัวมาบั้นปลายมาก็ความสุขก็อยู่ประมาณนี้ครับธรรมชาตินะครับ เราก็ไม่ได้มีเงินเยอะมากมายแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ มีหมดนะครับกล้วยหน้ากล้วยอะไรมีหมดนะครับส่วนตรงนั้นก็เป็นบ้านนะครับขึ้นไปบนก็พื้นที่บ้าน นะครับอันนี้ก็จะเป็นกล้วยหลากหลายสายพันธุ์นะครับปลูกไปใช้ใบใช้กิน กินไม่หมดก็ให้ไก่ให้อะไรไปแล้วก็แจกเพื่อนบ้านแจกญาติอะไรไปนะครับ ต้นสมุนไพรต้น โอ้เยอะแยะนะครับ เริ่มปลูกนะครับผมเพราะว่าดินถมใหม่มันไม่ค่อยอยู่นะครับมันก็เลย ไปเรื่อยๆก็จะสั่งดินมาถมให้มัน สูงกว่านี้นิดนึงนะครับก็ต้องใช้งบประมาณแล้วก็ค่อยๆทำไป นะครับอย่าไป ทำครั้งเดียวมันไม่ไหวนะครับเกินกำลังเรานะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานไถแล้วก็ฝนตกกระหน่ำมากเลยนะครับ สวัสดีครับ